พุ้นน่ะ โชคดีขนาดมาบ้านอันยายน้อย ยายอีกคนหนึ่ง <laughs> พุ้นน่ะ ยายเพิ่นน่ะขนมาให้หลานหมดเลย เอ้ย ห่อให้ห่อด้วยกันแม่เฮียนพุ้นน่ะ ผู้ละถุงละถุงพุ้นน่ะ คันถุงเดียวมันตีกันตายเลยนี่ <laughs> คัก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  พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นเอาหลานให้พี่น้องเขาไปเลี้ยงแล้ว พุ้นมาพ้อยอดกวางตุ้ง เฮ้ย พุ้นน่ะ โอ้โห เก็บเอากัน เก็บเอากัน นี่ละ อันนี้ปีที่แล้วเขาเจ้าปลูก พุ้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย พุ้นน่ะ เต็มสับหลาบอยู่พุ้น เก็บเอาก่อน โอ้โห อ้วนจะอวบ พุ้นน่ะ เต็มสับหลาบอยู่พุ้น เฮ้ย พุ้นน่ะ ยอดกำลังอวบๆ กำลังแตกดอก บอกกนภัทรเบิ่งเอาเด้อหลานนะ บ้านแม่ย่ากนภัทร บ้านแม่ย่านะ พี่น้อง แม่มันนี่ เก็บก่อนค่ะ แล้วเราก็ส่องสงกของมาเบิ่งว่าจ่อยเฮ็ดหยัง แม่ย่ากนภัทร หลานสาวได้กินไอติมแล้ว พากันเงียบแล้ว โอ้ย ถ้าอันนี้เฒ่าแล้วนี่ พุ้นน่ะ สับหลาบอยู่พุ้นน่ะ ปาติโต พุ้นน่ะ โอ้ย คนมา ผู้ใดมาเด็ดไปกินคะเนี่ย มันกำลังแก่แล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เฮนริก <laughs> เฮนริก <laughs> เฮนริก เฮนริก เห็นจ่อยแล้ว กูเดา <laughs> Lad nu være med at ringe til politi. <laughs> Lad nu være med at ringe til politi. Jeg skal hilse fra René. Og svigermor og svigerfar har lige været ved dem. Ja. Og Emma og Anna sidder derinde sammen med Ganapat spiser is. Og nu skal vi køre hjem, fordi de kan godt huske det, vi har is i går. Fra i går, ja. Hæ? Ja, der er to stykker tilbage til sidst. <laughs> Heldig. Åh, ja. Nej, han er på sofa, det skal være pigetur i dag. De to damer vil ikke have venner med. <laughs> Anna, hun sagde, det skal være pigetur i dag. Ikke manden. Nej. Så manden skal blive hjemme. Det er kun damer, skal på tur. Og hendes mor og far. <laughs> สามีกนภัทรเพิ่น ผู้ใดเนี่ยมาเก็บผักงอบๆ อยู่นี่เพิ่นว่า เดี๋ยวเราเธอจะโทรหาตำรวจเด้อ ว่าซั่น หัวเราะคิกๆ มันก็ยังมีพอให้ได้เก็บได้เล็มอยู่พ่อแม่พี่น้อง ส่ำสิกิน จั่งสิกลับไปเก็บซุมอยู่ข้างหลัง นะ ส่ำสิเอาไปกิน บอกไอ้เฮนริกว่า ฝากสวัสดีพ่อกับแม่อยู่ข้างในเฮือนนะแม่เด้อ Tak, tak, tak ขอบคุณ ท่าดีแท้ละ ส่ำสิเอาไปกิน พากันกินไอติม เย็นปานใดก็กินไอติมเด็กน้อย เฮ้ย ฝรั่งนี่มักคักไอติม ตอนแรกว่าสิพาลง เด็กน้อยอยากลงทะเล แต่ว่าสิพาไปอยู่วัดที่นี่ ฝนมันตกพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่ได้พาไป เย็น บอกว่าอย่าลงน้ำ มันเปียก ซ้ำว่าบอกให้มันลงน้ำ <laughs> เปียกซั่นตั๋วเพิ่น เย็นซั่นตั๋ว เปียกแล้วก็เย็นซั่นตั๋ว มันเปียกคักเด็กน้อย เปียกแล้วก็เย็น เย็นแล้วก็เปียก เอาไปอ่อมใส่เป็ด ลองแมลง พอได้เก็บไปอ่อม ช่วงนี้นะ ผักป่าออก ของเก่าจากปีที่แล้วเกิด เก็บกิน นี่แก่แล้ว เอาได้ พุ้นนะ ส่ำสิกิน เหี่ยเด้อ มันก็กำลังออกดอกคักเนาะจ้ะเนาะ เอาก่อนนั่น ใส่รองเท้าขาวลุยป่า ดีคักขนาดจ้อยนี่ มึงไงนี่จ้ะ มึงไงนี่ นะ นะ โอ้ย อวบอันดีขนาด เอาละ แค่นี้ก็เลิศแล้วจ้ะ พุ้นนะ ไปละ ก็ไปเว้าเล่นนำเด็กน้อยกัน ไปแล้ว ตาเหลือบมาเห็นอันนี้ ลักอันนี้จักหน่อยกัน ของเขาเกิด มันเกิดเองมันก็สิจังซี่ล่ะจ้ะ มาลงมาแลง อยู่ต้นเดียวๆ อดอวบ โดดๆ ดีอวบดีขนาด แม่มันรองเท้าจ่อย ตาย ล้างออกก่อน ขี้ตมติดเกิบเฮ็ดเอ็ดเป็ดอยู่บัดนี้ พอแล้ว โอ้ย เบิ่งรองเท้าขาวข่อย ลอกออกแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกหนักเลยนั่งลอก งามก็ยังอยู่ เริ่มแก่หมดแล้ว อู้ ตกหนักเข้าแล้ว เข้าบ้านแล้วจ้ะ เข้าแล้ว โอ้ย รองเท้าสีขาวเป็นขี้เบิด สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนจ้า บ๊ายบายค่ะ